สวัสดีครับพบกับเสี่ยบอมสายปั่นบอลวันนี้จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลนะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พบกันระหว่างเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมคริสตัลพาเลซ เตะคืนวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 เวลา 01:45 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับผม สถิติการเจอกันนะฮะของทั้งสองทีมนี้นะฮะ ทั้งสองทีมนี้สถิติที่เคยเจอกันนะฮะเอฟเวอร์ตันชนะคริสตัลพาเลซได้ 4 นัดนะฮะคริสตัลพาเลซชนะเอฟเวอร์ตันได้ 2 นัด ทั้งคู่เสมอกันไป 4 นัด นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกัน คริสตัลพาเลซก็เปิดบ้านเอาชนะเอฟเวอร์ตันได้ 4-0 ต่อไปเป็นผลงาน 10 นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านเอฟเวอร์ตัน เอฟเวอร์ตันทำผลงาน 10 นัดหลังสุดนะฮะชนะ 3 แพ้ 5 เสมอ 2 นัดล่าสุดของพวกเขานั้นก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป 2-3 ต่อไปเป็นผลงาน 10 นัดหลังของทีมเยือนคริสตัลพาเลซบ้างนะฮะ คริสตัลพาเลซทำผลงาน 10 นัดหลังนะชนะ 4 แพ้ 3 เสมอ 3 นัดล่าสุดของพวกเขานั้นก็บุกไปเสมอกับแอสตันวิลล่า 1-1 ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะของทั้ง 2 ทีมนี้นะฮะ คริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่ 13 นะฮะเตะ 36 นัดมีอยู่ 45 คะแนน เอฟเวอร์ตันอยู่อันดับที่ 16 นะครับเตะ 36 นัดมีอยู่ 36 คะแนน บทวิเคราะห์ก่อนเกมของคู่นี้นะครับผม คู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เอฟเวอร์ตันนะฮะ ในเรื่องฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงหลังนั้นมองว่าก็ยังไม่ได้ถึงกับดูดีไปกว่ากันเท่าไหร่นักฮะ แต่ว่ากันด้วยในเรื่องแรงจูงใจนั้นต้องบอกว่าเอฟเวอร์ตันกำลังลุ้นหนีตกชั้นอยู่นั้นฮะพวกเขาน่าจะดูมีสูงกว่าทางด้านทีมเยือนที่ไม่มีอะไรต้องลุ้นอยู่แล้วเยอะฮะ บวกกับเกมลีกในบ้านของเอฟเวอร์ตันนะโดยภาพรวมก็ถือว่ามีสถิติที่ดูไม่แย่ด้วยนะฮะก็เชื่อว่าเกมนี้เอฟเวอร์ตันน่าจะเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มได้มีความเป็นไปได้สูง สกอร์ที่คาดเดานะฮะเอฟเวอร์ตันชนะ 1-0 2-0 หรือ 2-1 ฝากกดติดตามเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับจะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลที่เด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมากครับผม